ก็ตั้งแต่ตอนทำงานใหม่
เข้าซีถามนะจ๊ะ โอเคค่ะพี่ไฮถามนะ
อ่ะมา
พร้อมค่ะห้าสี่สามสอง
ค่ะตอนนี้ผลงานทั้งสองคนมีอะไรบ้าง
ครับตอนนี้ก็ทั้งคู่เลยนะครับมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะ
ๆตอบทั้งสอง
ของไบร์ทก็ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No ครับผมแล้วก็จะมีละครเวทีต้นปีนี้ครับ
เออละคร
สุนทราภรณ์ครับ
สุนทรภรณ์
รู้สึกว่าพี่ซีเคยเล่นด้วยหรือเปล่า
ครับเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้ยังเดี๋ยวจะซ้อมปลายปี
อ๋อเอ๊ะเหมือนเมื่อกี้น้องเนสจะรู้ด้วยเล่นด้วยกันอีกแล้วเหรอครับ
อ่าแน่นอนครับ
โอ้ เพลงเพลงก็มีซิงเกิลด้วยกันเล่นละครเวทีก็เล่นด้วยกัน
เพลงอะไรนะอย่าเพิ่งอะไรนะ
อย่าเพิ่ง Say No
อย่าเพิ่ง Say No กับ
อ่า
เฮ้ยกูรุ่นเยี่ยวเหนียวแล้วว่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูได้ได้ได้ชมกันเมื่อไหร่ครับ
ครับผมก็ประมาณต้นปีครับ
ตอนนี้เริ่มซ้อมยังครับน้อง Bright ครับ
ก็ซ้อมประมาณตุลาครับ
อืมใกล้แล้วนะฮะน้องเบสครับ เบส
แล้วไม่
ไบร์ทกับเนสผสมกัน
อย่างนี้
อันนี้ต้องตัดออกอากาศอะไรนะ ผมไม่รู้ก่อนหน้านี้จะเป็นสกอตยิปแต่ไม่รู้แต่เอามาผสมกันผมไม่ได้พูด เขาเรียกเขาเรียกว่ามาจากก้นบึ้ง พี่เข้าใจ พี่เข้าใจไบรท์
พี่เข้าใจเบรก
น้องเนสบ้างครับน้องเนสบ้าง
ค่ะก็ของเนสนะคะมีเพลงซิงเกิลเหมือนกันนะคะเพลงแห่งหัวใจค่ะ
ครับ
แล้วก็มีถ่ายซีรีส์ Full House นะคะแล้วก็เป็นพิธีกรรายการทางช่อง True Music ค่ะแล้วก็จะมีละครเวที
ด้วยกันนะ จริงๆนะสองคนนี้เขาก็น่ารักเขาเป็นเพื่อนกันเลยแต่ไม่รู้ว่าแฟนคลับเช็ดน้ำลายเช็ด
โอ้ยแต่มีแม่นะแม่อยู่ไหนเนี่ย
แม่
แม่ข้างหน้า
คิดถึงกันไหม
คิดถึงกันไหมเขาโต้ตอบได้ตลอด มากเลยอ่ะ ที่จริงรุ่นนี้ต้อง
ได้เลยได้เลยอ่ะยังไงก็ลองติดตามนะฮะติดตามผลงานทั้งสองท่านด้วยนะครับทั้งน้องไบรท์ น้องเนสที่อยู่กับเรานะฮะอยู่กับเรานะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมกับทางรายการนะครับชื่อว่าข้อคิดคำคมนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณจินดาภาอ่อนน้อมนะครับจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับเขียนเข้ามาว่า เขียนเขาบอกว่า เกิดเป็นคนจงอดทนอย่าย่อท้อ จงสู้ต่ออุปสรรคมาขัดขวาง ถึงหนทางข้างหน้าไม่งดงาม ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ใจ ใช่ความจนนะครับ ได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าพวกเราทั้งหมดจะกลับมา และจะมาตัดสินกันว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ